ราหูอมจันทร์ 2567 ทำไมเราต้องใช้ของดำไหว้ เราจำเป็นต้องไหว้พระราหูหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ สมาคมดาราศาสตร์ไทยเปิดเผยว่า ในปี 2567 จะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา และจันทรุปราคา เกิดขึ้นอย่างละ2 ครั้ง ดังนี้ 1. จันทรุปราคาเงามัว 25 มีนาคม 2567 2. สุริยุปราคาเต็มดวง 8-9 เมษายน 2567 3. จันทรุปราคาบางส่วน 18 กันยายน 2567 และ 4. สุริยุปราคาวงแหวน 2-3 ตุลาคม 2567 อย่างไรก็ตามนะครับ ปรากฏการณ์จันทรุปราคาหรือราหูอมจันทร์ครั้งแรกในรอบปีที่เกิดขึ้นมาแล้วนั้น จะเกิดขึ้นในวันที่ 24 มีนาคม ตั้งแต่เวลา 20:46 น.จนถึงวันที่ 25 มีนาคม 2567 เวลา 2:56 น.รวมเป็นเวลา 4 ชั่วโมง 10 นาที ที่ทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ ความเชื่อเกี่ยวกับราหูอมจันทร์ ความเชื่อเรื่องราหูอมจันทร์จะแตกต่างกันไปตามท้องถิ่น แต่ส่วนที่คล้ายคือ ความเชื่อที่ปรากฏการณ์ดังกล่าว เป็นลางร้ายของเหตุการณ์ต่างๆ ส่งผลให้เราเคยได้ยินกันว่า ถ้าได้เห็นปรากฏการณ์นี้ บ้างก็ให้ผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ติดเข็มกลัดที่เสื้อ เพื่อป้องกันลูกไม่ให้คลอดออกมาตาเล หรือให้ชาวบ้านช่วยกันขับไล่พระราหู ด้วยการทำเสียงดัง ไม่ว่าจะเป็นตีปี๊บ ตีเกาะ เคาะไม้ หรือเคาะกระมัง จะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไป หรือบ้างก็ให้เอามีดพระเฉาะลงบนเปลือกไม้ เพื่อให้ต้นไม้ออกลูกผลดี ส่วนในทางโหราศาสตร์ไทยเชื่อว่า การเกิดราหูอมจันทร์จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาของแต่ละคน ซึ่งอาจจะเป็นทางดีหรือร้ายก็ได้ เป็นเหตุผลให้เกิดการไหว้ราหูในวันดังกล่าวขึ้น เพราะเชื่อกันว่าจะสามารถช่วยแปรเปลี่ยนจากลางร้ายให้กลายเป็นลางดี นอกเหนือจากนี้ยังมีความเชื่อทางโหราศาสตร์อีกว่า หากโดนแสงจันทร์ในคืนราหูอมจันทร์ จะทำให้ชะตาตก ควรงดออกจากบ้าน อย่างไรก็ตามนะครับ สำหรับความเชื่อเรื่องโดนแสงจันทร์นี้ มีผู้เชี่ยวชาญทางโหราศาสตร์หลายท่านบอกว่า ไม่ได้ห้ามออกจากบ้าน เราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ถ้าออกไปทำกิจกรรมเสี่ยง กรณีนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงไว้ก่อน การไหว้พระราหู รับราหูอมจันทร์ สำหรับใครที่กำลังกังวลว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ อาจจะมีผลกระทบกับตัวเอง จนเกิดความไม่สบายใจ การกราบไหว้พระราหู ในช่วงราหูอมจันทร์นี้ อาจช่วยให้สบายใจขึ้น อีกทั้งการไหว้พระราหูตามความเชื่อทางโหราศาสตร์ อาจดลบันดาลให้เกิดโชคลาภ และความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ ทั้งนี้ การไหว้ราหูอมจันทร์ครั้งนี้ อาจไม่จำเป็นต้องจัดของไหว้ หรือของดำต่างๆ สามารถสวดมนต์อย่างเดียว หรือจะใส่เครื่องประดับสะท้อนแสง เพื่อช่วยป้องกันตัวเราจากเรื่องของคลาสก็ได้ เนื่องจากเวลาไหว้ราหู ส่วนมากจะทำในตอนที่ราหูย้าย ซึ่งพระราหูย้ายไปแล้ว เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2566 และจะประจำอยู่ไปอีก1 ปีครึ่ง ตามหลักโหราศาสตร์ พระราหูหรือดาวราหู ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกเราทุกคนอยู่แล้ว เพราะในดวงชะตาของเราทุกคน จะมีดาวราหูอยู่ ซึ่งต้องได้รับอิทธิพลจากดาวราหู ทั้งในด้านดีและร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกปฏิบัติได้ กำหนดหนักเบา และเลือกใช้ชีวิตส่วนที่ดีของราหูได้ การไหว้หรือไม่ไหว้นั้น ล้วนขึ้นอยู่กับจิตใจของทุกคน เพราะแก่นแท้ของการไหว้ คือการทำให้เรามีสติรับรู้ว่า ดวงดาวกำลังเคลื่อนย้าย ชีวิตกำลังเปลี่ยนแปลง ดังนั้นสติ สมาธิ และความไม่ประมาท คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการดำเนินชีวิตหลังจากนี้ ของไหว้พระราหู มีต้องใช้ทั้งหมด 8 หรือ 12 อย่าง เพราะตามลำดับชั้นสวรรค์ พระราหูถือเป็นเทวดาในลำดับที่ 8 โดยของไหว้ ต้องมีสีใกล้เคียงกับพระกาย หรือสีดำ 1. ธูปสีดำ 12 ดอก 2. ไก่ดำต้ม 3. ปลาดุกย่าง 4. เหล้าดำ 5. กาแฟดำ 6. เฉาก๊วย 7. โค้กหรือน้ำหวานที่มีสีดำ 8. ซุปไก่ 9. งาดำ 10. ถั่วดำ 11. ข้าวเหนียวดำ 12. สาหร่ายดำ และ 13. ไข่เยี่ยวม้า วิธีไหว้ราหู แก้เคล็ดราหูอมจันทร์ 1. ควรไหว้ราหูเพื่อแก้เคล็ดในพื้นที่กลางแจ้ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ 2. เตรียมของไหว้สีดำ8อย่างหรือ12อย่าง 3. ตั้งนะโม3จบ ตามด้วยบทสวดพระราหู พระคาถาสุริยพัพพา พระคาถาจันทพระพา 4. กล่าวคำถวายเครื่องสังเวย และคาถาบูชาพระราหู12จบ คำอธิษฐานขอพรพระราหู ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอบูชาพระราหูด้วยของดำ8หรือ12อย่าง ขอให้อิทธิพลของดาวราหู จงส่งผลแก่ดวงชะตาของข้าพเจ้า ขอให้ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคร้ายใดๆ ขอให้เกิดความสุขในครอบครัว ขอให้ดาวราหูประทานพรโชคลาภและความสำเร็จแก่ข้าพเจ้าด้วย พร้อมทั้งอธิษฐานขอพรในเรื่องอื่นตามปรารถนา การกราบไหว้บูชาพระราหูในช่วงราหูอมจันทร์ 2567 เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล สามารถปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตามก็ได้ ตามแต่เจ้าตัวจะสะดวก